กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในตอนนี้เป็นตอนที่ 6 กันแล้วนะ ซึ่งวันนี้คุณหมี่เย็นจะพาทุกๆคน มาดูกันว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ มีตัวละครตัวไหนบ้างที่เราจะสามารถปั้นได้ ในกรณีที่ ผู้เล่นใหม่นะครับ ยัง ไม่มีตัวละครระดับฮีโร่หรือ Legendary ซึ่ง เท่าที่ผมเล่นมาเนี่ย ตัวละครระดับฮีโร่กับ Legendary เนี่ยค่อนข้างจะหายากสำหรับผู้เล่นใหม่พอสมควร เพราะว่าเรายังไม่ได้มี ห้องแลบหรืออะไรอื่นๆที่จะเพียงพอที่จะทำให้ผสมโปลิงได้ไวๆนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูกันว่า มี ตัวละครระดับไหนบ้างที่เราจะสามารถใช้ทดแทนไปได้ก่อนนะครับ เอาล่ะครับมาดูกันดีกว่า ตัวละครระดับแรนะครับ ทางฝั่งโปลิงที่ผมแนะนำก็จะมี Magician ครับ ตัวนี้นะ ตัว Magician Poring สีฟ้าใส่หมวกเนี่ยครับ ซึ่งคุณสมบัติของเขานะครับ เมื่ออัพเป็น4ดาวนะ จะช่วยเพิ่มความเร็ว ซึ่งความเร็วในที่นี้จะเป็นทั้งความเร็วโจมตี ความเร็วการออก skill และอะไรอื่นๆนะครับ ให้กับทีม 15% ถ้าอัพเป็น4ดาวนะครับ ก่อนหน้านั้นตัวละครพวกนี้คุณก็จะสามารถหาได้มาด้วยวิธีการผสมโปลิงระดับ 10 คุณก็ผสมไปเรื่อยๆเนี่ยแหละ ออกบ้างไม่ออกบ้าง เจอตัวระดับแรบ้างฮีโร่บ้าง ก็ถ้าเกิดผสมได้เยอะๆ อย่างที่ผมบอกไปแล้วเนาะ ถ้าเกิดสะสมได้จนหลายๆตัวเข้าคุณสามารถอัปเกรดดาว เพื่อให้เก่งกาจขึ้น และถ้าเกิดคุณอัพ Magician ตัวเนี้ยไปจนถึง 4 ดาวนะครับ คุณก็จะได้คุณสมบัติอย่างที่ผมบอกไป ตัวนี้ผมแนะนำในการปั้นไว้ พื้นฐานก่อนก็ได้ เพราะในอนาคตคุณอาจจะได้ใช้หรือไม่ได้ใช้ก็ต้องดูกันต่อไปว่าคุณจะผสมได้ตัวอะไรเพิ่มขึ้น นะครับ แต่เพิ่มความเร็ว ให้ทีม 15% เนี่ยผมมองว่ามันช่วยได้เยอะพอสมควร นะครับ ต่อมาก็เป็น Poring Priest ครับผม นี่ ใส่ผ้าคลุม เป็นแม่พระกันมา ก็นะครับ ตัวนี้จะมี skill heal ครับ เวลาเราดันด่านเนาะ เราก็จะมีเลือดลดบ้างถ้าเกิดสู้ไปปลายๆแล้วเราสู้ไม่ไหว skill heal นี่ก็จะช่วยได้ครับ อันนี้ heal 5 วินาที นะครับ แล้วก็ยังช่วยเพิ่มพลังโจมตีกับพลังป้องกัน ให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วย 15% นะครับ ถ้าอัพเลเวล skill สูงมากกว่านี้ คุณก็อาจจะ มีค่า heal ที่สูงขึ้น รวมถึงค่าเกราะและค่าป้องกันที่สูงขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับ ต่อมาก็ อ้อผมลืมบอก ตัว4ดาวนะครับ โปลิงพีช4ดาวนะ ก็จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีกับพลังป้องกัน แบบถาวรเลยเป็นออร่า ให้กับเพื่อนร่วมทีมอย่างละ 5% ซึ่งถ้าอัปเกรดก็น่าจะได้เพิ่มขึ้นอีกครับ ต่อมานะครับเป็นโปลิงบาทครับ นี่เลยโปลิงมัดจุกหัวเหลืองๆ ตัวนี้นะครับก็รู้สึกว่าจะฮิลหมู่ดีกว่าโปลิงพีซนะครับ เพราะว่ามีถึง2 skill ด้วยกัน ที่ช่วย heal ให้เพื่อนร่วมทีมคือ skill 1 แล้วก็ skill 3 การจะได้มาซึ่ง skill 3 นะครับ ก็จะต้องเป็นโปลิงระดับ 3 ดาวก่อนนะครับ ซึ่ง skill 1 นี่ก็จะ heal ไม่แรงเท่าไหร่ แต่ heal เป็นวินาทีนะครับ ส่วน skill 3 เนี่ยจะเป็น skill ทำ damage แล้วหลังจากนั้นก็จะ heal ด้วย 80% ของความเสียหายที่ทำกับศัตรูนะครับ ส่วนตัวนี้ครับ ก็ไม่มี buff ทีมนะ ก็จะมีแค่ skill ที่ช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อน แล้วก็ช่วย heal ให้เพื่อนแค่นั้น จะมี skill 2 ครับ 2 ดาวช่วยลดพลังโจมตีของศัตรูได้ 5% ต่อมาครับ ระดับ rare นะ ฝั่งโปลิงเนี่ยหมดแล้วที่ผมแนะนำเนี่ยไม่มีแล้ว ก็จะมาดูฝั่ง Demon กันบ้าง ฝั่ง Demon ครับก็จะมีตัวนี้เลย พาซาน่าก็จะมี skill heal เหมือนกันครับ ตัวนี้จะมีลักษณะคล้ายๆกับบาทเมื่อกี้นะ ก็คือจะมี skill heal skill 1 กับ skill 3 ซึ่งเอฟเฟกต์เนี่ยคล้ายๆกันเลย ผมว่ามันก็คือแทบจะไม่ต่างกัน มันเหมือนเป็นตัวเดียวกันเลย แต่ตัวนี้ครับ ผมแนะนำอย่างหนึ่งตรงที่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวโจมตีระยะไกลและตีเร็วมาก ในเบื้องต้นนะครับ ถ้าเกิดเลือกไม่ได้หรือไม่มีตัวละครอื่นแล้ว คุณสามารถปั้นตัวนี้มาใช้ดันด่านก่อนได้ เพราะว่าตีเร็วตีไกล รวมถึงมีฮิลด้วย ก็จะช่วยให้คุณแบบดันด่านในช่วงระดับด่าน 200 ถึง 400 เนี่ยไปได้ง่ายๆพอสมควร ในกรณีที่ไม่มีตัวระดับอื่นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นมาดักนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบมากเลย เป็นตัวที่ผมปั้นแรกๆเลย ตัวนี้ตีไกลครับ ตีเป็นพลังเวท แล้วก็ตีเร็วด้วย skill ก็ 2 ดาวนะครับ จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีทางเวทให้กับเพื่อนร่วมทีมนะ เป็นออร่าครับ เป็น passive aura นะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนร่วมทีมอยู่แล้วมีพลังโจมตีเวท ก็จะช่วยพลังโจมตีเวทให้แรงขึ้น ซึ่งถ้าเกิดคุณอัปเกรดเนี่ยก็จะแรงขึ้นอีก นะครับ ส่วน skill 4 ดาวครับ ก็ช่วย buff ค่าหลบหลีกนะ ให้กับเพื่อนร่วมทีม รวมถึงพลังป้องกันเวทด้วย 15% ครับผม ไปต่อกันเลยที่ตัวนี้ครับ Goblin Leader นะครับ ตัวนี้ 4 ดาว buff ดีมากเลย อันนี้ผมอัพเลเวลไว้ 100 เลยนะครับ ช่วย buff พลังโจมตีให้เพื่อนร่วมทีมครับ 25% อันนี้อัพไว้แล้ว 100 นะ เลเวล 100 ซึ่งถ้าเกิดคุณพ่วงไว้กับทีมนะ คุณไม่จำเป็นต้องสนใจว่ามันเป็นตัวที่ดีหรือไม่ดี มันอาจจะเป็นตัวระดับ rare นะครับ แต่ว่า buff ของมันเนี่ย ช่วยเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เพื่อน สมมุติถ้าเกิดคุณมีตัวระดับ Legendary เขาก็เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ให้คุณ ซึ่งมันก็จะช่วยได้มากเลยครับ เพราะงั้นผมแนะนำให้ปั้นไว้ถึง 4 ดาวนะครับ ถ้ามีตัวนะก็ปั้นไว้เลย เพราะว่าในตอนหลังๆเราอาจจะมีโอกาสได้ใช้ด้วยการเอาไปห้อยไว้ การห้อยคืออะไร การห้อยก็คืออย่างนี้ครับ นี่เลย นี่ เวลาเรา ปลดล็อก 2 ดาวได้เมื่อไหร่ ก็จะสามารถเอาตัวละครเนี่ย มา ห้อยพ่วงไว้เพื่อเพิ่มค่าพลังนะครับ เพื่อเพิ่มพลัง power ของเราเนี่ย ให้สูงขึ้น ซึ่ง น้องๆเนี่ยก็จะออกมาเดินร่วมด้วยเหมือนกัน ถ้าคุณจะสังเกตนะครับในหน้าจอของผมเนี่ยจะมีโปลิงมากกว่าแค่ 6 ตัว ที่จัดไว้ เพราะว่ามันจะมีตัวพ่วงด้วย ก็คือรวมทั้งหมดเป็น 12 ตัวครับ ตัวละ 1 นะ ก็คือ 1 พ่วง 1 ซึ่งก็จะช่วยค่าพลังโจมตีได้มากขึ้นอีกครับผม และแน่นอนถ้าเกิดตัวที่พ่วงเนี่ยเอามาเดินลงด้วยเนี่ย มันก็ช่วยเป็น buff ออร่าเป็นอะไรเงี้ย ก็จะช่วยเป็นอย่างที่ผมแนะนำให้ปั้นไว้นะครับ เอาละครับ หมดกันไปแล้วสำหรับ ตัวละครระดับ rare นะ ต่อมามาดูตัวละครระดับฮีโร่กันบ้าง เริ่มแรกทางฝั่งโปลิงนะครับ ที่ผมแนะนำเลยก็จะมีไวท์สมิธ ตัวนี้เจ้าโปลิงสีเขียวใส่หมวก ตัวนี้จะมี buff นะครับ ที่ เลเวล 4 ดาวนะ ก็จะช่วยเพิ่ม เนี่ยพลังโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีม อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ขอโทษที ช่วยเพิ่มพลังป้องกันการโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีม อันนี้ที่เริ่มแรกคือ 15% นะครับ ถ้าเกิดอัพสูงกว่านี้ก็อาจจะได้สูงขึ้นอีก รวมถึงโจมตีและดูดเลือดด้วยนะครับ 4.5% ที่เลเวลแรกนะ ส่วน skill ธรรมดาของเขานะ skill เลเวล 1 เลย 1 ดาว ก็คือจะลดเกราะ ของศัตรูนะครับ 25% หลังการใช้ skill โดนนะ skill อื่นๆก็ไม่มีอะไรครับ ส่วน skill 3นี่ใช้ทำ stun ซึ่ง stun เนี่ยสามารถมีผลแค่กับ monster ธรรมดาเท่านั้น บอสใช้ไม่ได้ ตัวละครผู้เล่น PVP ก็ไม่มีผล stun นะครับ เพราะงั้น ตัวนี้ก็จะดีแค่ในส่วนของ skill 1ที่ลดเกราะกับ skill 4 ดาวนะครับ ที่ช่วยเพิ่มพลังป้องกันให้เพื่อนร่วมทีม ครับ ต่อมา ก็เป็น Swordsman ครับ ตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นตัวแจกฟรีด้วยนะ แจกฟรี login คุณจะได้มา 2 ดาว ถ้าเกิดคุณ login ครบ ระหว่างนั้นถ้าเกิดคุณเจอคุณสามารถแลกเป็นเพชรมาได้ หรือว่า ผสม เปิดกล่องแล้วสุ่มเจอก็มีโอกาสได้สูงถึง 4 ดาวได้ง่ายๆเหมือนกันครับตัวนี้ Swordsman เป็นตัวที่ตีเร็วครับ เหมาะสำหรับ PVP พอสมควรเลย เป็นตัวที่ตีเร็วฟันเร็ว แล้วก็ฟันแรงด้วย นะครับ skill ของ Swordsman เนี่ย ถ้าเกิดไม่มีระดับ legend นี่ก็พอใช้แก้ขัดพอถูถ่ายไปได้ก่อนเนาะ แล้วก็จะมี skill ที่ส่วนใหญ่จะเป็นโอกาส stun ครับ skill 2 2 ดาว จะมีโอกาส 7.5% ที่จะ stun ศัตรู 1.5 วิ ซึ่งแน่นอนใช้กับบอสไม่ได้ใช้กับ PVP ไม่ได้ ก็อาจจะไม่ได้ดีมากสำหรับ skill 2 ส่วน skill 4 ดาวนะครับ ก็ช่วย สะท้อนนะ ก็คือถ้าเกิดได้รับความเสียหายมาเท่าไหร่ก็สะท้อนกลับไป 6% ที่เลเวล 1 รวมถึงเพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวเองด้วย 25% นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะอึดถึกทนพอสมควร รวมถึงมี skill นี่ skill 1ก็จะเป็น damage แบบ ไฟไหม้นะ ก็คือเป็นเผาต่อวินาที ถ้าเกิดโดน ก็จะลดเลือดเรื่อยๆนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Warrior ครับ ตัวนี้ก็ ผมก็ได้มาง่ายเหมือนกัน ตัวนี้ต่อยเร็วครับ ต่อยเป็นหมัดมวยเลย ปับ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  ซึ่ง skill ดีทั้ง skill 1 และ skill 3 เลยครับ skill 1 ก็จะ ต่อย อันนี้ต่อยแบบต่อยรัวๆ แล้วก็เป็น damage แบบเผาไหม้ความเสียหายนะครับ skill 2 นี่ก็ดี เพราะว่าช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเองครับ 22% ที่เลเวล 100 นะ รวมถึงมีโอกาส 15% โดยประมาณที่จะทำให้การโจมตีติดเผาไหม้ด้วยเหมือนกัน skill 3 เนี่ยครับ จะทำ damage สูง แล้วก็ stun ศัตรูได้นานถึง 12 วินาที แต่ก็ใช้สำหรับดันด่านนะครับ เพราะว่า แน่นอนอย่างที่บอกไป PVP ไม่ได้ บอสไม่ได้ ทีเด็ดของเขาครับก็คือ skill 4 ดาวครับผม ช่วยเพิ่มความเร็วให้กับเพื่อนร่วมทีม 15% แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเขาเองเนี่ย 15% ด้วย รวมทั้งหมดกับ skill 2 กับ skill 2 ดาวกับ skill 4 ดาวเนี่ย เขาจะเพิ่ม damage ไปได้ประมาณ เกือบ 40% เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นถ้าคุณปั้นไว้ได้ถึง 4 ดาวเนี่ย คุณสามารถใช้แก้ขัดได้ก่อนพอสมควร ผมเคยใช้เขาเนี่ยผ่าน PVP ตอนช่วงแรกๆมาได้บ่อยเหมือนกันครับ ก็เป็นตัวที่ พึ่งพาได้ครับ พึ่งพาได้ อ่ะ ไปต่อ ที่ฝั่ง Demon กันบ้างครับ ฝั่ง Poring หมดแล้ว ฝั่ง Poring ก็ไม่มีตัวอะไรแล้ว ต่อมาก็มาดูฝั่ง Demon กันบ้าง นะครับ ตัวแรกที่ผมแนะนำเลยก็คือ Dark Illusion ครับ ตัวนี้เป็นโจมตีระยะไกลนะครับ ก็ไกลมากไหมอาจจะไม่มากเท่า ตัวตีไกลตัวอื่นนะ ก็เป็นระยะกลางละกัน แต่เป็นระยะกลางที่ ตีเร็วครับ ตัวนี้ตีเร็ว แล้วก็ ถ้าไม่มี Legendary ก็ใช้พอแก้ขัดไปได้ก่อนนะ skill 2 ดาวของเขาครับ ก็จะช่วย เพิ่มพลังป้องกันให้เพื่อนร่วมทีมสูงถึง 25% อันนี้ที่เลเวลแรกนะ รวมถึงเพิ่มพลังป้องกันทางเวทมนต์ให้ตัวเขาเองเนี่ย 20% ด้วย ครับ 4 ดาวก็จะเป็นช่วยเพิ่ม พลังโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ย 20% แล้วก็เพิ่มโอกาสต้านทานการแช่แข็ง 75% ครับ ซึ่งเป็น buff ที่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ามี skill แช่แข็งไหม หรือมีแล้วมันได้ผลแค่ไหน แต่ว่าช่วยป้องกันถึง 75% ก็ดีพอสมควร skill 1ครับ ก็จะเป็นตีใช้แล้วก็จะลดเกราะลดพลังโจมตี ถึง 10 วิเลย ส่วน skill 3 นี่ก็ช่วยลด speed นะ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อนร่วมทีม 30% ผมมองว่าตัวนี้ครบเครื่องครับ ลดเกราะ ลดพลังโจมตี ลด speed ด้วย นะ แล้วก็เพิ่มออร่าให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ทั้ง2แบบเลย ทั้งพลังป้องกัน แล้วก็พลังโจมตี ผมว่าเป็นตัวที่ น่าหยิบมาเล่นนะครับ แก้ขัดได้ แก้ขัด Legendary ไปได้ก่อน ถ้ามีก็ปั้นได้เลยนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นเวสนะครับ ตัวนี้ยมทูตของเรา skill น้องก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับพิษนะ ก็จะมีโอกาสติดพิษด้วย skill 2 ดาว skill 1 ก็จะลดเกราะนะ ลดเกราะแต่ลดไม่มากครับ ที่เลเวล 100 ก็ลดไปแค่ 16% เท่านั้น ส่วน ulti ครับ ช่วยเพิ่มค่าพลัง เลือดสูงสุด 25% แล้วก็ช่วยเพิ่มเกราะให้เพื่อนร่วมทีม 5% อันนี้เป็นออร่า passive นะ ส่วน skill 3 เนี่ยลดเกราะเยอะหน่อยครับ ซึ่ง ลดไปได้ถึง 31% แล้วก็ ถ้าเกิดความเสียหายที่ทำได้เนี่ย จะเอามา heal ผมไม่แน่ใจว่า heal ตัวเองหรือ heal เพื่อนร่วมทีมนะ แต่ heal 31% ของความเสียหายที่ทำได้ ก็ ถือว่าตีเร็วครับ ตัวนี้ตีเร็วด้วยเหมือนกัน ตีระยะกลางก็ใช้แก้ขัดได้ครับ ถ้าไม่มี Legendary นะ ต่อมาไอซิสครับ ตัวนี้ น้องตีไม่เร็วมาก แต่ใช้หางฟาด ซึ่งแรงมากเลย หมัดหนักครับ ตัวนี้ถือเป็นตัวหมัดหนักตัวหนึ่ง skill น้องก็เป็น skill ทีเด็ดครับ 2 ดาว ช่วยเพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์ให้กับเพื่อนร่วมทีม ตัวนี้เป็นออร่าครับ เพิ่มที่เลเวล100เนี่ยเพิ่มถึง 35% เลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจัดทีมที่เป็นพลังโจมตีทางเวทมนต์เนี่ย คุณมีหลายตัวที่สามารถเพิ่มออร่า แล้วจัดทีมเป็นพลังโจมตีเวท ซึ่งจะแรงมากๆ อันนี้ใช้สำหรับดันด่านเนาะ ส่วน skill 1 ดาวครับ ก็จะช่วย ลดความเร็ว ศัตรูได้สูงสุดถึง 31% นะ ความเสียหายอาจจะไม่มากนัก และติดเป็นพิษด้วย แต่ว่าลด speed เนี่ยเห็นผลดีพอสมควรครับ ส่วน skill 4 ดาวครับ ก็ช่วยลดพลังโจมตีและพลัง ป้องกันศัตรู เป็นออร่าครับ อันนี้ไม่ต้องใช้ skill ก็จะอยู่ตลอดเลยนะครับ ต่อมา ก็จะเป็นเดรกครับ ตัวนี้แนะนำเลย ตัวนี้ทีเด็ดครับ ผมว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดในบรรดาระดับฮีโร่แล้วนะ ในความคิดผมนะครับ เพราะว่า skill 2 ดาวของเขาเนี่ย สามารถโจมตีและดูดเลือดได้ ก็คืออย่างที่บอกคือ heal HP by 99% ก็คือประมาณ 20% นะครับ โจมตีได้เท่าไหร่ก็ดูดเลือดมา 20% แล้วก็ช่วยเพิ่มการโจมตีแบบทะลุทะลวงด้วยแบบไม่คิดค่าเกราะครับ 20% skill 1ของเขาก็ จะใช้แล้วลดพลังโจมตี รวมถึงพลังป้องกันศัตรูด้วย 31% เพราะฉะนั้นแค่ปั้นไว้ 2 ดาวเนี่ยก็คุ้มค่าแล้วสำหรับตัวนี้ นอกจากนั้นยังมี 4 ดาวอีกนะครับ ก็ 4 ดาวเนี่ย ก็จะเพิ่ม พลังโจมตีพื้นฐานให้กับเพื่อนร่วมทีมแบบออร่านะ 35% แล้วก็เพิ่มพลังต้านทาน การโจมตีระยะไกล นะครับอีก 15% ตัวนี้ skill 3ก็คือเป็น heal ด้วยนะครับ heal ให้เพื่อนร่วมทีมเป็นแบบ AOE นะ เป็น Area of Effect ก็คือเพื่อนร่วมทีมก็ heal แล้วก็เพิ่ม buff การป้องกันพลังโจมตีปกติด้วยนะครับ ก็คือตัวนี้ถือเป็นตัวที่ครบเครื่องสำหรับ PVP แล้วก็ดันด่านเลย heal ได้ ตีแรง ดูดเลือด แล้วก็เพิ่มออร่าต่างๆ มากมายนะครับ ตัวนี้ถือเป็นตัวที่ผมแนะนำที่สุดในบรรดาระดับฮีโร่นะ เอาละครับ ต่อมามาถึงทางฝั่งระดับ Legendary กันบ้าง กลับมาที่ฝั่งของ Poring นะ ฝั่ง Poring เนี่ยผมมีแนะนำไม่กี่ตัว จริงๆแล้วผมจะบอกว่าระดับ Legendary เนี่ย ดีทุกตัวเลย แต่ดีแตกต่างกันไปในแต่ละแบบนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะขอแนะนำแค่ในส่วนของตัว PVP แล้วกัน เนาะ ส่วนตัวดันด่านหรืออื่นๆเนี่ยผมเอาไว้แนะนำคลิปหน้า เอาล่ะ ก็ตัวแรกที่แนะนำเลยคือนินจาครับ ตัวนี้ น้องก็ skill น้องตีเร็วปานกลางนะครับ ไม่เร็วมาก ก็ปาดาวกระจายไปเรื่อยๆ skill 1เนี่ยก็ลดพลังป้องกันศัตรูแหละนะครับ ซึ่งทำให้ตีแรงขึ้นด้วยนะ แล้วก็ skill 4 ดาวครับผม 4 ดาวเนี่ยก็จะตีแล้วดูดเลือดนะครับ แล้วก็เพิ่มออร่านะ ออร่าให้กับเพื่อนร่วมทีมเป็นออร่าป้องกันการโจมตีปกตินะครับ จริงๆตัวเนี้ยผมมองว่า skill 4 ดาวของเขาเนี่ย ก็คือดีตรงดูดเลือดนี่แหละ เวลา PVP นะครับ ตีแรงตีเร็ว ปานกลางก็ดูดเลือดได้ด้วย แถม skill 1ก็คือลดเกราะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจในการเอามา PVP นะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นหนุมานครับผม นี่ ตัวนี้ผมก็ยังไม่เคยมีใช้เหมือนกันเนาะ แต่ว่าเท่าที่อ่าน skill ของเขาเนี่ย เอาเท่าที่เคยเจอด้วยนะหนุมานตีไม่เร็วมากครับ แต่อารมณ์คล้ายๆแบบตีกลางๆ แล้วก็หมัดหนัก ทางฝั่ง Poring เนี่ย ถ้าเกิดเราจะสังเกตเนี่ย เอกลักษณ์ของเขาคือจะไม่ตีเร็วมาก แต่จะตีค่อนข้างไปทางหมัดหนัก แล้วก็ตีความเร็วกลางๆ ค่อนข้างสมดุลไปในทุกด้านนะครับ ส่วนเนี่ยครับหนุมานนะ skill 1ก็จะเป็นลดเกราะของศัตรูนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดใช้ในกรณีดันด่านเนี่ย ก็จะช่วย stun ได้ด้วย แถมลดเกราะด้วย ก็ทั้งลดเกราะทั้ง stun เลย ก็มีประโยชน์กับการดันด่านด้วยเหมือนกันครับ skill 2ก็ 2 ดาวนะ ก็จะช่วยเพิ่มค่าเลือดสูงสุดให้กับตัวเขาเอง 30% ที่เลเวล 1 แล้วก็ช่วยเพิ่มการป้องกันการโจมตีปกติเนี่ย อีก 15% skill 3เนี่ยครับ ก็ช่วย heal นะ heal เพื่อนร่วมทีม แล้วก็เพิ่มจะว่าไงดี ผมไม่แน่ใจว่าเขาเขียนผิดหรือเปล่านะ แต่เขาเขียนว่า reduce the damage of nearby allies ก็ ก็คือมันแปลว่า ลดการพลังโจมตีของเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ใกล้ๆ 50% ก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าดีหรือไม่ดีกันแน่นะครับ ผมก็คิดว่าอาจจะพิมพ์ผิดก็ได้นะ ผมคิดว่าอาจจะช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้หรือเปล่า อ่ะ แต่ 4 ดาวเนี่ยครับก็จะเป็นตีดูดเลือดนะ skill 4 ดาวเนี่ยจะเป็นตีดูดเลือด 10% แล้วก็ช่วยสะท้อนความเสียหายที่ได้รับด้วย 6% เพราะนั้นหนุมานเนี่ยมีดีที่ skill 1 skill 2 แล้วก็ skill 4 ครับผม skill 1 ลดเกราะนะ skill 2 เพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มพลังป้องกัน ส่วน skill 4 ตีดูดเลือดพร้อมกับสะท้อนความเสียหาย เพราะฉะนั้นก็ถือเป็นตัว PVP ที่ค่อนข้างน่าหยิบมาใช้พอสมควร ถ้าคุณผสมได้นะ คุณปั้นได้คุณก็ปั้นเลย เอาละ ทางฝั่ง Poring ก็หมดเพียงเท่านี้ครับ ต่อมามาดูทางฝั่ง Demon กันบ้าง ฝั่ง Demon นี่ผมค่อนข้างชอบทางฝั่ง Demon นะ เพราะว่าเขาจะมีตัวหลาย ๆ ตัวที่ตีเร็ว ตีเร็วแล้วตีแรงด้วย อ่ะ มาที่ตัวแรกกันเลยคือ Aatrox นะครับ เรียกว่าอะไรดี Aatrox อ่ะ skill แรกของเขานะครับก็คือ ลดพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกัน ก็คือลดทั้งคู่เลย 15% 10 วินาทีนะครับ ต่อมาก็มีออร่านะครับ ช่วยเพิ่มพลังป้องกันเวทมนต์ให้ตัวเขาเองเนี่ย 20% แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันให้เพื่อนร่วมทีมเป็นออร่าเนี่ย 25% ด้วยกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้ได้ทั้ง PVP ทั้งดันด่านกันเลยนะครับ skill 3 นี่ก็ดีเหมือนกัน skill 3 เนี่ยคือลด speed นะครับ ลด speed ศัตรูนะ 25%แล้วก็เพิ่ม speed ให้กับเพื่อนร่วมทีมแทน 30% เพราะฉะนั้นผมมองว่า เพื่อนร่วมทีมก็ตีเร็วขึ้นศัตรูก็ตีช้าลง ดีได้ทั้งดันด่านทั้ง PVP จริงๆครับ ส่วน skill สุดท้ายครับ 4 ดาว ก็เป็นแค่ออร่าครับเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีมนะ เป็นเพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์ 20% แล้วก็ป้องกันการแช่แข็ง 75% ครับผม รวมๆแล้วน้องตัวเนี้ย ผมรู้สึกว่าน่าจะตีเร็วที่สุดในเกมแล้วนะ ตีแบบใช้ดาบทุบๆๆๆเลยอะถ้าใครเคยเจออาจจะเคยเห็น ซึ่งผมคิดว่าตีเร็วแล้วก็ตีแรงมากๆเลย รวมถึง skill อื่นๆก็ดีครับ มีประโยชน์ได้ทั้ง PVP ทั้งผ่านด่านเลยนะครับ เอาละ ต่อมา Ice Titan ครับผม ตัวนี้ตีไม่แรงมากแต่เป็นสายถึกนะ พลังป้องกันจะค่อนข้างเยอะหน่อย ก็ skill 1ครับผม จะลดมีดีที่ลด speed ครับผม มีดีที่ลดความเร็วของศัตรู 25% ส่วน skill 2เนี่ยเพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์ 25% ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะ เป็นออร่าครับผม skill 3ก็ stun ไม่มีอะไรมาก ส่วน skill สุดท้ายครับ skill 4ดาวก็ ลดพลังโจมตีและพลังป้องกันศัตรู 5% ที่เลเวล 1 อัปเกรดผมไม่แน่ใจว่าจะได้เท่าไหร่ แต่อาจจะได้มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นรวมๆแล้วก็น้องจะมีดีที่ออร่านะครับ เพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์ แล้วก็ลด speed ที่ skill 1 ตัวนี้ก็ตีเร็วเหมือนกันครับผม ตีเร็วพอสมควร ก็ถึกด้วยตีเร็วด้วย แล้วก็มี skill ลด speed แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์ ก็ อย่างที่ผมบอกครับ ถ้าเกิดเกมเนี้ย ถ้าใครคิดจะปั้นทีมความเสียหายเวทมนต์ก็มีหลายตัวให้หยิบใช้ได้เลยครับ เอาละไปกันต่อ ที่ผมชอบต่อมาก็คือ Bigfoot เหรอ Bigfoot ผมมองว่าตัวเนี้ย pattern การโจมตีของเขาเนี่ยจะเร็ว แล้วก็ต่อเนื่อง skill อื่นๆนะครับที่จะใช้เนี่ย คือถ้าเกิดคุณเล่นกันมาพอสมควรเนี่ยคุณจะเห็นว่า เวลาตัวละครใช้ skill นะครับ มันจะมีหน่วงแอนิเมชัน ชาร์จนาน หน่วงนาน ซึ่งทำให้การโจมตีปกติเนี่ย ค่อนข้าง ขาดช่วงไป แต่ Bigfoot นะครับ จุดเด่นของเขาก็คือ ใช้ skill ว่องไวครับ ใช้ skill ได้ไวมากๆ อย่าง skill 1นะครับ เขาแค่ยกมือกำปั้นแล้วทุบพื้นเอง แล้วเขาก็สามารถใช้เล็บข่วนได้ต่อ ซึ่งมันทำให้การรีด damage ตอน PVP นะครับ ค่อนข้างต่อเนื่อง แล้วก็ได้เปรียบในช่วงเวลาแบบสมมติสูสีสูสีกันเนี่ย skill คุณออกเร็วกว่า แล้วก็ตีต่อได้เร็วกว่า รวมถึงตัวเขาเองเนี่ยเป็นสายแทงนะครับ พลังป้องกันสูง พลังโจมตีก็พอสมควรนะครับ เลือดเยอะ รวมถึง skill อื่นๆที่ skill 3นะครับ ก็จะเป็นลดเกราะนะ แล้วก็จะมี skill 2ที่มีโอกาสลดเกราะ โจมตีและมีโอกาสลดเกราะถึง 35% ก็ แค่ลดเกราะแล้วก็ตีธรรมดานะครับ ก็ถือว่าแรงละ เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเอามาปั้นเอาไว้ลง PVP ได้ครับ เอาละ มาถึงกันที่ตัวสุดท้ายนะครับ แดกคูล่าครับ ตัวนี้ผมชอบที่สุดในเกมละ เพราะว่าเขาตีเร็วมาก เวลาข่วนหนึ่งครั้งมันจะขึ้น damage เป็น2ท่อน ความแรงก็แรงเลยครับ เป็นสายโจมตีพลังเวทนะ ถ้าเกิดคุณปั้นทีมที่เป็นพลังเวทมนต์เนี่ย เพิ่มออร่าเวทมนต์ทั้งหลายแหล่คุณสามารถผ่านด่านไปได้ไวมากๆด้วยทีมพลังเวทครับ เอาล่ะ skill 1ก็ ใช้แล้วก็จะช่วยลด นะครับ ลดความเสียหายที่ได้รับจาก พลังโจมตีปกติ แล้ว skill น้องก็จะเป็นอย่างนี้ ใช้แล้วก็จะวุบวับวุบวับวุบวับนะครับ หลังจากที่ใช้เสร็จก็จะลดความเสียหายการโจมตีปกติด้วย ที่ได้รับนะครับ ก็จะลดลง skill 2 ก็ ช่วยเพิ่มเลือดสูงสุดนะครับ อันนี้ผมอัพเต็มเลเวล100นะ ก็คือเพิ่มไปได้เกือบ 50% เลย ก็เพิ่มเลือดเยอะมากๆครับ ก็คือจากที่ตีแรงด้วยกลายเป็นถึกด้วยนะครับ skill 3เนี่ย เท่าที่ผมอ่านเนี่ย มันบอกว่า heal นะครับ ก็คือ heal เพื่อนนะ ไม่ได้ heal ตัวเอง พอเขาพ่นไฟแล้วเนี่ย เขาก็จะเอาพลังโจมตีความเสียหายที่ได้ มา heal ให้กับเพื่อน แล้วก็เพิ่มเกราะเพิ่มพลังป้องกันให้ด้วยอีก 56% เลย ส่วน skill สุดท้ายนะครับ ทีเด็ดของเขานะ ตีดูดเลือดนะครับ 10% คล้ายๆฮนุมานเลยตัวนี้ ก็จะเป็นฮนุมานในฝั่ง Demon นะครับ แต่ว่าตีเร็วกว่ากันมาก แล้วก็ถึกกว่ากันมากๆเลยครับ เอาละครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นตัวละครทั้งหมด ที่คุณหมี่เย็นนะครับ แนะนำให้มือใหม่ ถ้ามีก็ปั้นได้เลย ถ้าใครมีก็ปั้นไว้ก่อน 4 ดาวนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ปั้น4ดาวไว้เลย ยังไงก็มีโอกาสได้ใช้แน่ๆครับ สำหรับวันนี้ก็ หมดกันไปแล้วนะครับ สำหรับการแนะนำตัวละครที่มือใหม่ควรจะ เอามาหยิบใช้กันเนาะ ถ้าคุณผู้ชมมีข้อสงสัยอะไรนะครับ อยากจะถามคุณหมี่เย็น คุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ถ้าเกิดคุณหมี่เย็นหาคำตอบมาให้ได้ คุณหมี่เย็นก็จะมาตอบให้ครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ